สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาแถวปากน้ำระยองมาหาป้านะครับ ป้าก็ยังจัดร้านจัดรวงไม่เสร็จ โอ้ย ผมก็มาช่วยป้าเปิดร้านนะครับ ป้าก็ต้มปลานะครับ เดี๋ยวจะยำปลาทูนะครับ ป้าบอกต้มเสร็จ อ่ะ ฝากไอ้หนูฝากช่วยดูปลาหน่อยนะ เดี๋ยวแมวมันมากิน ผมบอกป้าที่มันมามันใช่ตัวนั้นหรือเปล่า มันมาแล้วนะวิสกี้ <laughs> มันก็จ้องมองผมอยู่นั่น อ่ะ วันนี้ผมสั่งยำมาม่าใส่ผักกระเฉดกับใส่หมูสับนะครับ อ่ะ จัดไปนะครับ ป้าติดแก๊สก่อน ติดได้ไหมเนี่ย อ่ะ ชึบเดียวนะ วันนี้ได้แล้วนะครับ เรียบร้อย ตั้งน้ำนะครับ ป้าก็ขนของมาเรียงนะครับ นี่ผักเครื่องยำนะครับ นี่หยิบขึ้นมาอีกอย่างนะครับ เป็นผักขึ้นฉ่ายนะครับ ป้าก็มาตัดมาม่านะครับ ป้าบอกจะต้มเส้นมาม่าก่อนนะครับ ผมบอกป้าจะต้มได้เหรอ น้ำยังไม่เดือดเลย ป้าบอกเออใช่ เพิ่งติดแก๊สไปเลย เออ น้ำยังไม่เดือด เราก็มาหั่นมะเขือเทศก่อนนะครับ ม้าสีแดงนะครับ โชะโชะโชะนะครับ เตรียมเครื่องนะครับ มะเขือเทศป้าหั่นเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็หอมใหญ่นะครับ ครั้งก่อนผมพูดผิดแล้วเป็นหอมแดง หอมใหญ่นะครับ อ่ะ ป้ามาหั่นหอมใหญ่แบบนี้นะครับ โชะโชะโชะไปรำเรียงไว้นะครับ แล้วป้าก็เอาหมูสับนะครับ ลงไปลวกแบบนี้ ผมบอกผมช่วยป้าดีกว่า อ่ะ ป้าบอกเออดีเหมือนกันไอ้หนู อ่ะ มาม่าไปลวกหน่อย ผมก็กระฉอกเส้นมาม่าไปนะครับ ป้าก็มาปรุงนะครับ ผงมาม่าใส่ลงไป น้ำพริกเผาใส่ลงไปนะครับ ปรุงน้ำยำ 9,000 ปีนะครับ ป้าก็แงะอยู่พักหนึ่งไม่ออกก็ต้องเอาขาหนีบเหมือนเดิม โอ้ยเหมือนเดิมแล้วนะป้า มันไม่ออก ป้าบอก <laughs> อย่าถ่ายนะป้าเขิน กระฉอกน้ำพริกเกลือลงไป 1 ช้อนนะครับ 2 ช้อนแบบนี้นะครับ แล้วก็พริกลงไป ชูรสนะครับ ผงโฟเซ่นกระฉอกตามลงไปนะครับ ม้าสีแดงใส่ลงไปนะครับ หอมใหญ่ใส่ลงไปนะครับ ขึ้นฉ่ายใส่ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ผักกะหล่ำใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ผักกาดลงไปนะครับ ป้าก็มาลวกแล้วนะครับ นี่ผักกระเฉดกับมาม่าเรียบร้อยนะครับ สุกพอดี แล้วป้าก็มาเขย่านะครับ นี่รอบนี้อ่ะ 11 ไฮโล เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> อ่ะ ป้าเขย่าเส้นมาม่ากระฉอกลงไปในกะละมังนะครับ มนุษย์ให้เข้ากันแบบนี้ อื้อหือ ป้าบอกเติมน้ำพริกเกลืออีกช้อน ป้ามันสามแล้วนะ ป้าบอกไม่เป็นไรลูกแซ่บจัดไป ป้าก็มาเทใส่กล่องนะครับ แบบนี้ แล้วบีบมะนาวเพิ่มความแซ่บ แล้วป้าให้ผมทั้งเปลือกไปเลยเรียบร้อย ใส่ถุงอยู่ในมือผมนะครับ ยำมาม่ารสเด็ดนะครับ เปลือกมะนาวมาด้วยนะครับ เราจะมาซิมเบิงนะครับ งาบเข้าไปแล้ว โอ้โห แบบนี้รสชาติดีนะ อร่อยนัวๆ ตามด้วยผักกระเฉดเข้าไป โอ้ย สูดเข้าไปแบบนี้ โอ้โห มันเด็ดจริงๆ ครับ